สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องทฤษฎีจลน์ของแก๊สกันนะคะ นักเรียนคะ สารที่อยู่ในภาชนะใบนี้คืออะไรเอ่ย
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็งค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในเวลาอากาศร้อนๆแบบนี้ นักเรียนคงชอบสารนี้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ แล้วรู้กันหรือเปล่าว่า สูตรโมเลกุลของสารนี้เขียนยังไง เอชทูโอค่ะ
เอชทูโอครับ
เก่งมากค่ะ เมื่อเราให้ความร้อนแก่น้ำแข็ง นักเรียนเห็นอะไรเกิดขึ้นคะ
น้ำแข็งหลอมเหลวกลายเป็นน้ำ ซึ่งมีสูตรโมเลกุลเป็น เอช ทู โอ เหมือนกันครับ
แล้วถ้าเรายังคงให้ความร้อนต่อไปล่ะคะ อุณหภูมิของน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนในที่สุดน้ำก็จะเดือด และกลายเป็นไอน้ำ ซึ่งก็คือน้ำในสถานะแก๊ส ที่มีสูตรโมเลกุลของไอน้ำเป็น เอช ทู โอ เช่นกันค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่า ที่อุณหภูมิและความดันปกติ น้ำจะอยู่ในสถานะของเหลว แต่เมื่อให้ความร้อนไปแล้ว น้ำจะสามารถเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สได้ สารอีกหลายชนิด ก็สามารถเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สได้เช่นกันนะคะ ในอุณหภูมิและความดันที่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น ไอโอดีน ในอุณหภูมิและความดันปกติ ไอโอดีนมีสถานะเป็นของแข็งที่ระเหิดได้ง่าย ซึ่งการระเหิดของไอโอดีนนั้น จะได้ไอสีม่วง ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สค่ะ คำว่าไอหรือ vapor นี้ ใช้กับแก๊ส ซึ่งเกิดจากสารที่มีสถานะเป็นของแข็ง หรือของเหลวที่อุณหภูมิห้อง และความดันบรรยากาศ แล้วกลายเป็นไอเมื่อได้รับความร้อน เช่น ไอน้ำ ไอของไอโอดีน ไอปรอทเป็นต้นนะคะ ส่วนสารที่มีสถานะเป็นแก๊สที่อุณหภูมิห้อง และความดันบรรยากาศนั้น เราเรียกว่าแก๊สค่ะ สารที่เป็นแก๊สที่อุณหภูมิห้องที่นักเรียนรู้จักและคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้างคะ
แก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศครับ ซึ่งคนเราหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย แล้วหายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับ
แก๊สหุงต้มค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ แก๊สหุงต้มคือแก๊สปิโตรเลียมเหลว หรือ Liquefied Petroleum Gas ซึ่งเรียกกันย่อๆว่า แอล พี จี เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแยกน้ำมันดิบ หรือการแยกแก๊สธรรมชาติ แก๊สปิโตรเลียมเหลว ประกอบด้วยสารประกอบไฮโดรคาร์บอนสองชนิด คือโพรเพนและบิวเทน ในอัตราส่วนต่างๆ หรืออาจเป็นโพรเพนบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเป เปอร์เซ็นต์ หรือบิวเทนบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ สำหรับประเทศไทย แก๊สหุงต้มส่วนใหญ่ ใช้โพรเพนและบิวเทน ในอัตราส่วนประมาณ เจ็ดสิบต่อสามสิบ ซึ่งจะให้ความร้อนสูง ทำให้ผู้ใช้ประหยัดเวลาอีกด้วยนะคะ แก๊ส แอล พี จี นอกจากจะใช้เป็นแก๊สหุงต้มในครัวเรือนแล้ว เราก็ยังสามารถนำมาใช้ในยานพาหนะ และในโรงงานอุตสาหกรรมได้ด้วยนะคะ โดยจะบรรจุเป็นของเหลวใส่ถังที่ทนความดันเพื่อให้สะดวกในการขนย้าย
แล้วแก๊ส เอ็น จี วี ที่เราใช้เติมรถยนต์ล่ะครับ คืออะไร
เอ็น จี วี ย่อมาจาก Natural Gas for Vehicles หมายถึงแก๊สธรรมชาติสำหรับยานยนต์ เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งมีองค์ประกอบหลักคือแก๊สมีเทน อาจบรรจุใส่ถังในรูปแก๊สธรรมชาติอัด โดยใช้ความดันสูง เราจะเรียกว่า ซี เอ็น จี ซึ่งย่อมาจาก Compressed Natural Gas นั่นเองค่ะ แก๊ส เอ็น จี วี จะเบากว่าอากาศและระเหยง่าย ดังนั้นในการบรรจุแก๊ส เอ็น จี วี ในถังจึงต้องใช้แรงดันสูงมาก และต้องใช้ถังที่ทนแรงดันสูงมาก เมื่อเติมเต็มถังจะมีแรงดันประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือ พี เอส ไอ ส่วนแก๊ส แอล พี จี หนักกว่าอากาศ และเมื่อบรรจุในถัง แก๊สจะควบแน่นอยู่ในรูปของเหลว จึงใช้ถังบรรจุที่ทนแรงดันไม่สูงมากนัก และเมื่อเติมเต็มถัง จะมีแรงดันประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ พี เอส ไอ นักเรียนจะเห็นได้ว่า แก๊สมีประโยชน์มากนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม แก๊สบางชนิดก็มีโทษ ซึ่งในปัจจุบัน ทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ และแก๊สก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะมลพิษทางอากาศ ซึ่งมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรม หรือในเครื่องยนต์ของยานพาหนะต่างๆ เช่น การเผาไหม้ถ่านหิน จะทำให้เกิดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งจะทำให้เกิดฝนกรด ในบริเวณที่มีการจราจรติดขัด จะมีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ปริมาณมาก แก๊สนี้เป็นแก๊สพิษที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ถ้าเราหายใจเอาแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไป มันจะเข้าไปรวมกับฮีโมโกลบินในเลือด ทำให้เม็ดเลือดแดงไม่สามารถรับแก๊สออกซิเจนได้ตามปกติ เกิดอาการเวียนศีรษะ หายใจไม่ออก คลื่นไส้อาเจียน และถ้าได้รับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ปริมาณมากๆ อาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นเราจึงควรศึกษาเกี่ยวกับแก๊สให้ดี เอาล่ะค่ะนักเรียน เรามาเริ่มศึกษาถึงทฤษฎีที่ใช้อธิบายพฤติกรรมต่างๆของแก๊ส ซึ่งเรียกว่าทฤษฎีจลน์ของแก๊สกันเลยนะคะ
นักเรียนยังคงจำกันได้ใช่ไหมว่า การจัดเรียงอนุภาคและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของแก๊สเป็นยังไง จำได้ครับ
จำได้ค่ะ
อนุภาคของแก๊สมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อยมาก อนุภาคจะอยู่ห่างกันมากเมื่อเทียบกับของแข็งและของเหลว และจัดเรียงตัวไม่เป็นระเบียบครับ
ในเมื่ออนุภาคของแก๊สมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อยมาก จึงทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ใช่แล้ว จากการจัดเรียงอนุภาคและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของแก๊สนี้ทำให้เราสามารถอธิบายสมบัติพื้นฐานของแก๊สที่เราสังเกตได้ สมบัติพื้นฐานของแก๊สมีอะไรบ้าง ไหนบอกมาสิ
แก๊สมีรูปร่างและปริมาตรไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะ
นักเรียนสังเกตจากไอของไอโอดีนซึ่งมีสีม่วงนี้นะครับเมื่อบรรจุในภาชนะที่มีรูปร่างแตกต่างกัน ไอของไอโอดีนก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปตามภาชนะที่บรรจุด้วย และนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าไอของไอโอดีนนั้นจะแพร่กระจายเต็มภาชนะที่บรรจุ ดังนั้นปริมาตรของแก๊สจึงเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาตรของภาชนะที่บรรจุด้วย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะอนุภาคของแก๊สมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยมาก มันจึงเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อบรรจุแก๊สไว้ในภาชนะ แก๊สจึงแพร่กระจายเต็มภาชนะนั่นเอง แก๊สถูกบีบอัดได้ง่ายใช่หรือเปล่าครับ ใช่แล้ว แก๊สถูกบีบอัดได้ง่ายที่สุดเมื่อเทียบกับของเหลวและของแข็ง เช่น นักเรียนไม่สามารถที่จะบีบไม้ให้มีปริมาตรลดลงได้ แต่สามารถบีบลูกโป่งที่บรรจุอากาศให้แฟบลงได้ง่ายมาก เนื่องจากมีที่ว่างระหว่างอนุภาคของแก๊สมาก นอกจากนี้ แก๊สยังสามารถไหลได้อีกด้วย อย่างเช่น เวลาที่นักเรียนจะจุดเตาแก๊ส นักเรียนจะต้องเปิดวาล์วที่ถังแก๊สหุงต้ม แก๊สก็จะไหลไปตามท่อจนกระทั่งถึงเตา เราจึงจะจุดไฟได้ นักเรียนจะอธิบายสมบัติการไหลของแก๊สนี้ได้ยังไง
ในเมื่ออนุภาคของแก๊สมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อยมาก จึงทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ถูกต้องแล้ว สมบัติอีกประการหนึ่งคือความหนาแน่นหรือ density ซึ่งใช้ตัวย่อเป็นตัว D นักเรียนเปรียบเทียบความหนาแน่นของแก๊สกับของเหลวและของแข็งได้ไหม แก๊สมีความหนาแน่นต่ำกว่าของเหลวแล้วก็ของแข็งครับ ใช่แล้วครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะอนุภาคของแก๊สอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งและของเหลว ดังนั้นจำนวนอนุภาคของแก๊สต่อปริมาตรจึงต่ำ นั่นก็คือ มวลต่อปริมาตรของแก๊สมีค่าน้อย หรือความหนาแน่นต่ำนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เพชรมีความหนาแน่น สามจุดห้าศูนย์ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำมีความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แต่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความหนาแน่นเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่าแก๊สมีความหนาแน่นต่ำกว่าของเหลวและของแข็งมาก นักเรียนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมอนุภาคของแก๊สจึงลอยอยู่ได้โดยไม่ตกลงมาอยู่ก้นภาชนะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนอนุภาคของสารในสถานะอื่น สงสัยครับ
สงสัยค่ะ
ด้วยความสงสัยดังกล่าว นักวิทยาศาสตร์จึงได้พยายามศึกษารวบรวมข้อมูล เพื่ออธิบายพฤติกรรมและสมบัติต่างๆ ของแก๊สที่เราสังเกตได้ ซึ่งถือว่าเป็นสมบัติในระดับมหภาค หรือ macroscopic properties ด้วยพฤติกรรมในระดับโมเลกุลของแก๊ส ซึ่งนักเรียนก็ทราบแล้วว่าโมเลกุลมีขนาดเล็กมาก จึงเรียกว่าสมบัติระดับจุลภาค หรือ microscopic properties นั่นเอง ทฤษฎีสำคัญที่ใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของแก๊สดังกล่าว เรียกว่า ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส หรือ Kinetic Theory of Gas
ทฤษฎีจลน์ของแก๊สมีหลักการอย่างไรคะ
ทฤษฎีจลน์ของแก๊สมีหลักการสำคัญอยู่ที่ อนุภาคของแก๊สมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา เมื่ออนุภาคแก๊สเคลื่อนที่ก็ย่อมเกี่ยวข้องกับพลังงาน พลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆ เรียกว่า พลังงานจลน์ หรือ Kinetic Energy ซึ่งแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ อี เค ทฤษฎีจลน์ของแก๊สมีสาระสำคัญดังนี้ แก๊สประกอบด้วยอนุภาคที่มีขนาดเล็กมาก จนถือได้ว่าอนุภาคแก๊สไม่มีปริมาตรเมื่อเทียบกับขนาดภาชนะที่บรรจุ สอง โมเลกุลของแก๊สอยู่ห่างกันมาก ทำให้แรงดึงดูดและแรงผลักระหว่างโมเลกุลน้อยมาก จนถือได้ว่าไม่มีแรงกระทำต่อกัน สาม โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในแนวเส้นตรง เป็นอิสระด้วยอัตราเร็วคงที่ และไม่เป็นระเบียบจนกระทั่งชนกับโมเลกุลอื่น หรือชนกับผนังภาชนะ จึงจะเปลี่ยนทิศทางและอาจเปลี่ยนอัตราเร็ว สี่ โมเลกุลของแก๊สที่ชนกันเอง หรือชนกับผนังภาชนะ จะเกิดการถ่ายโอนพลังงานให้แก่กัน แต่พลังงานรวมของระบบมีค่าคงที่ นั่นคือไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ ตัวอย่างเช่น ถ้าโมเลกุลแก๊ส X ที่มีพลังงานจลน์เท่ากับ x กิโลจูล ชนกับโมเลกุล Y ซึ่งมีพลังงานจลน์ y กิโลจูล เมื่อ x มากกว่า y โมเลกุลที่มีพลังงานจลน์สูงกว่า ซึ่งในที่นี้คือโมเลกุล X จะถ่ายโอนพลังงานให้แก่โมเลกุลที่มีพลังงานจลน์ต่ำกว่า หรือโมเลกุล Y หลังการชน โมเลกุล X จะมีพลังงานจลน์ลดลง และโมเลกุล Y มีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้น แต่ผลรวมของพลังงานจลน์ของโมเลกุล X และ Y จะเท่าเดิมคือ x บวก y กิโลจูล ห้า ณ อุณหภูมิเดียวกัน โมเลกุลของแก๊สแต่ละโมเลกุลเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วไม่เท่ากัน แต่จะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากัน โดยที่พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวิน พลังงานจลน์ของแก๊สแต่ละโมเลกุลหาได้จากสมการ อี เค เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เมื่อ อี เค คือพลังงานจลน์มีหน่วยเป็นจูล M คือมวลของแก๊สแต่ละโมเลกุลในหน่วยกิโลกรัม และ V คืออัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของโมเลกุลแก๊ส มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เนื่องจากโมเลกุลของแก๊สแต่ละโมเลกุลมีความเร็ว V ไม่เท่ากัน ดังนั้น พลังงานจลน์ของแก๊สแต่ละโมเลกุลจึงไม่เท่ากัน โดยทั่วไปจะหาพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สหรือ อี เค bar จากความเร็วเฉลี่ยของโมเลกุล V bar ดังสมการนี้ อี เค bar เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี bar กำลังสอง ที่อุณหภูมิเดียวกัน แก๊สทุกชนิดจะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากัน โดยที่พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวิน ดังสมการ พลังงานจลน์เฉลี่ย อี เค bar เท่ากับ สามส่วนสอง เค ที เมื่อ K คือค่าคงที่โบลต์แมน ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม จูลต่อเคลวินต่อโมเลกุล และ T คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน
นักเรียนคิดว่าแก๊สในธรรมชาติมีสมบัติเป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สทุกประการไหมคะ แก๊สในธรรมชาติจะมีสมบัติเป็นไปตามทฤษฎีจลน์เพียงบางประการเท่านั้น โดยทั่วไปเราจึงสามารถแบ่งแก๊สออกได้เป็นสองประเภทคือ แก๊สอุดมคติ หรือ ideal gas และแก๊สจริง หรือ real gas แก๊สอุดมคติเป็นอย่างไรล่ะคะ แก๊สอุดมคติก็คือ แก๊สที่นักวิทยาศาสตร์สมมุติขึ้น เพื่ออธิบายพฤติกรรมต่างๆของแก๊ส โดยมีสมบัติเป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สทุกประการ
ถ้าอย่างนั้นแก๊สจริงๆเนี่ยก็คือแก๊สที่มีอยู่จริงในธรรมชาติและมีพฤติกรรมไม่เป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สใช่ไหมล่ะครับ
ถูกต้องค่ะ เราถือว่าอนุภาคของแก๊สอุดมคติไม่มีปริมาตร แต่อนุภาคของแก๊สจริงมีปริมาตรนะคะ ถึงแม้ว่าปริมาตรจะน้อยมากก็ตาม นอกจากนี้ตามทฤษฎีจลน์ของแก๊ส ถือว่าโมเลกุลของแก๊สอุดมคติอยู่ห่างกันมาก จนไม่มีแรงกระทำต่อกัน แต่จริงๆแล้ว โมเลกุลของแก๊สมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกัน ถึงแม้ว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของแก๊สจะน้อยกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวและของแข็งมาก แล้วนักเรียนคิดว่าเราสามารถทำให้แก๊สจริงมีพฤติกรรมใกล้เคียงแก๊สอุดมคติได้หรือไม่ น่าจะได้ค่ะ อนุภาคของแก๊สอุดมคติไม่มีปริมาตรเมื่อเทียบกับขนาดภาชนะที่บรรจุ ไม่มีแรงกระทำระหว่างโมเลกุล เราจะทำให้แก๊สจริงมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับแก๊สอุดมคติได้ ถ้าทำให้อนุภาคแก๊สอยู่ห่างกันมาก มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยๆ
ก็ต้องทำอุณหภูมิสูงๆความดันต่ำๆและมีปริมาตรมากๆสิครับ
เก่งมากค่ะ เรายังพบว่าแก๊สเฉื่อยเมื่ออยู่ในภาวะดังกล่าว จะมีสมบัติใกล้เคียงกับแก๊สอุดมคติมาก จนอาจจัดเป็นแก๊สอุดมคติได้ค่ะ
นักเรียนมาช่วยกันสรุปสมบัติของแก๊สอุดมคติหรือแก๊สที่เป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สกันนะครับ
ค่ะ ข้อหนึ่ง โมเลกุลของแก๊สมีขนาดเล็กมาก จนถือได้ว่าไม่มีปริมาตรค่ะ
สอง โมเลกุลของแก๊สอยู่ห่างกันมาก และไม่มีแรงกระทำต่อกันครับ
ข้อ สาม โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในแนวเส้นตรง และมีอัตราเร็วคงที่ จนกระทั่งชนกันหรือชนผนังภาชนะ จึงจะเปลี่ยนทิศทางและอาจเปลี่ยนอัตราเร็วค่ะ
สี่ เมื่อโมเลกุลของแก๊สชนกันหรือชนผนังภาชนะ จะถ่ายโอนพลังงานให้แก่กัน โดยไม่สูญเสียพลังงานรวมของระบบ
ข้อสุดท้ายที่อุณหภูมิเดียวกัน โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วไม่เท่ากัน แต่พลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากัน โดยพลังงานจลน์เฉลี่ยแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวินตามสมการ อี เค bar เท่ากับ สามส่วนสอง เค ที ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า การศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีจลน์สามารถนำไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ตัวอย่างหนึ่งของการนำทฤษฎีจลน์ของแก๊สไปอธิบาย คือถุงลมนิรภัย หรือแอร์แบ็กในรถยนต์ หรือบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ถุงลมนิรภัยจะพองขึ้นทันที เพื่อป้องกันคนขับและผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้าของรถยนต์ ไม่ให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต เมื่อรถประสบอุบัติเหตุ เช่น ถูกชน เกิดแรงอัดหรือกระแทกอย่างรุนแรง ถุงลมนิรภัยจะทำงานได้ภายใน ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาที แต่มันจะแฟบลงทันทีก่อนที่จะกระแทกกับร่างกายของเรา กลไกการทำงานของถุงลมนิรภัย ประกอบด้วยเข็มจุดระเบิดและลูกบอลเหล็กที่อยู่อย่างคับๆในเหล็กรูปทรงกระบอกในภาวะปกติ เข็มจุดระเบิดจะถูกดันไว้ด้วยล้อพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เข็มจึงไม่สามารถพุ่งไปกดปุ่มจุดระเบิดได้ เมื่อรถหยุดอย่างกระทันหัน ลูกบอลเหล็กซึ่งมีมวลมากและความเฉื่อยมากยังคงไม่หยุด จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ดันแขนด้านบนให้เอนออกไป ทำให้ล้อพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ติดอยู่ที่ปลายสปริง ซึ่งอยู่บริเวณกลางแขนหมุน หลุดออกจากเข็มจุดระเบิด สปริงจึงดันให้เข็มจุดระเบิด พุ่งออกไปกดปุ่มจุดระเบิดวงจรไฟฟ้า ทำให้เกิดการเผาไหม้โซเดียมเอไซด์ ดังสมการการจุดระเบิดเผาไหม้สองโมลของโซเดียมเอไซด์ ทำให้เกิดสองโมลของโซเดียม และสามโมลของแก๊สไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจนที่เกิดขึ้นจากการจุดระเบิด จะไหลเข้าไปภายในถุงลมนิรภัยที่พับอยู่อย่างรวดเร็ว แก๊สไนโตรเจนนี้ไม่มีอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีสารเคมีอื่นๆ ที่เกิดจากการจุดระเบิดนี้ ได้แก่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมคาร์บอเนต และออกไซด์อื่นๆ ถุงลมนิรภัยจะพองตัวและยุบตัวลงอย่างรวดเร็วมาก บางคนอาจกังวลว่า ถ้าถุงลมพองตัวขึ้นมาแล้ว หน้าเราอาจจมอยู่ ทำให้หายใจไม่ออกและมองไม่เห็นทาง แต่ในความเป็นจริงนะคะ ผู้ผลิตได้เจาะรูระบายแก๊สขนาดใหญ่ไว้ที่ด้านหลังของถุงลม ความเร็วของถุงลมนิรภัยขณะพองตัวนั้นสูงกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อพองตัวแล้วจะยุบตัวลงเร็วมาก โดยใช้เวลาเป็นวินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ผู้ผลิตต้องออกแบบการพับ การประกอบ และรูปทรงของถุงลมนิรภัยไว้อย่างดี มิฉะนั้นจะเหมือนกับเอาถุงพลาสติกมาพุ่งชนผิวหนังด้วยความเร็วสูง ทำให้เกิดรอยไหม้บริเวณผิวหนังได้ การออกแบบเบาะนั่งมีความสำคัญในการเสริมสร้างประสิทธิภาพของถุงลมนิรภัย ซึ่งเคยมีรายงานว่าเกิดการบาดเจ็บของสะโพกและขา ซึ่งเกิดเนื่องจากตัวผู้ขับขี่ถลายลงไปจากเบาะนั่ง
จากหลักการทำงานของถุงลมนิรภัย นักเรียนพอจะบอกได้ไหมว่าเกี่ยวข้องกับทฤษฎีจลน์ของแก๊สอย่างไร
ตรงการจุดระเบิดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ จากการจุดระเบิดเผาไหม้โซเดียมเอไซด์จะทำให้เกิดแก๊สไนโตรเจนที่อุณหภูมิสูง ซึ่งตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สกล่าวว่า พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวิน ดังนั้นหลังจากการจุดระเบิดจึงทำให้แก๊สไนโตรเจนมีพลังงานจลน์สูง โมเลกุลจึงเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วภายในถุงลมนิรภัย และทำให้ถุงลมพองตัวอย่างรวดเร็ว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วครับ เอาละนักเรียน วันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีจลน์ของแก๊สกันไปเยอะแล้ว ถ้านักเรียนสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็สามารถไปศึกษาต่อได้จากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้นะ